อ่ะก็ หลังจากเล่นจบด่านไปนะครับ ก็โดนเพลงติดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ก็เสียง อาจจะหายหรือไม่ผมก็อาจจะตัดออกมาเลยนะครับ ก็มาดูตัว boost กันนะครับ ก็นี่นะครับโบลี่นะได้ boost ถุย <laughs> มันคือECA ครั้งนะ Super ECA นั่นเองนะ ก็โบลี่ไบโอโบลี่ผมยังไม่ได้ทำเลย จากที่ผมดูเนี่ย ไม่เห็นจะมีตัวไหนที่มีสัญลักษณ์ boost แบบ boost ด่านโดยเฉพาะเลยนะ ก็ สู้ๆแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่มี meta ก็ไม่ต้องเล่นอาจจะดีกว่านะด่านแบบนี้นะ ทำมาดูโหดจัง <laughs> เฮ้ยผมเล่นตัวขนาดนี้นี่ยัง ต้องใช้เกิดใหม่โกคูเลยนะ ถ้ามัน ต้องใช้เกิดใหม่นี่คือไม่ใช่ง่ายๆเท่าไหร่แล้วนะ โอเคมาเปลี่ยน support เรเวอรี่เป็นอันแกมมาดีกว่าอยู่ไหนวะนี่ไงอันนี้ได้คีย์บวก2นะครับ แต่ว่าทีมจะต้องมีตัวแกมมาติดอยู่นะ ซึ่งไม่มีนะ แล้วก็ผมไม่อยากเล่นแกมมาเท่าไหร่ด้วยนะ เพราะว่า ผมมีแต่ร่าง UR นะ ก็แน่นอนนะครับ มาเล่นอันนี้ ถ้าจะทำ quest ให้ผ่านก็ต้องทำเหมือนกับตอนเล่น กับโกจิต้านะว่า เราจะต้องไม่กด item นะครับ มันมี quest ให้ไม่กด item อยู่นะ จะท่านผู้ชมจะทำทีหลังก็ได้แหละนะ อ้าว ไม่มีฉากเปิดใครเลยโกจิต้า ไม่นะ ตัวครบรอบไม่มีฉากเปิดเหรอ เอ้ย ผมว่าผมปิด skip ไปแล้วนะ นี่ไง ไม่มีฉากเปิด มีแต่ฉากแปลงร่างอะดิ ต้องรอแปลงร่างก่อนเขาถึงจะมีฉาก โกจิต้าไปยืนตัวแรกมันไม่น่าดีเท่าไหร่นะครับนะ ไม่เหมาะกับการยืนตัวแรกเลยนะ อ่ะ มายืนตำแหน่ง2แล้วก็เอาลูกแก้วนี้ไปเพื่อยิงไม้ตายใหญ่ ต้องคือเขาเนี่ยต้องการการยิงไม้ตายก่อนเขาถึงจะได้ความสามารถในการกาดแล้วก็ได้พลังป้องกัน และโจมตีเพิ่มใน turn นั้นอะไรทำนองนั้นนะเอาหุย ก็ถ้าไม้ตายใหญ่มันเพิ่มพลังป้องกันได้มากนะ แล้วคือจานิมบ้าไม้ตาย400,000ใส่เวจิต้าผม นะเวจิต้าผมนี่ไม่ได้หลบเลย ก็บวก support memory บวก ค่าพลังให้ซูเปอร์ฮีโร่นี่ทำให้โกจิต้าได้ค่าพลังด้วยนะ แต่ข้อเสียคือทีมนี้ไม่ได้คีย์เพิ่มหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ใส่แกมมามานะน่าใส่แกมมามาผมว่าใส่แทนโกเบบูดีกว่านะ น่าจะใส่แทนโกเบบูดีสุดแล้วนะ เพราะว่า ตัวมันไม่ได้ มาแบบ นะ มันไม่ได้เป็นตัวที่ถึกมากขนาดนั้นนะ เอาไปเล่นแล้วอาจจะเสี่ยงดับได้นะ มันมีโอกาสน้อยก็จริงนะ ที่มันจะไม่ได้ยิงไม้ตายเพิ่มเลยหรืออะไรประมาณนั้น แล้วก็จะ โดนยิงดับ โดนตีธรรมดาจนดับได้ด้วยซ้ำนะ ถ้ามันไม่ได้ยิงไม้ตายเยอะๆก็ ถ้าจะเล่นมันก็ควรจะเก็บลูกแก้วให้ได้เยอะๆเพื่อให้อย่างแรกเลยนะครับมันได้พลังเยอะขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่ามันได้พลังตามลูกแก้วด้วยส่วนหนึ่งนะแล้ว มันจะได้ยิงไม้มันจะได้มีโอกาสยิงไม้ตายเยอะขึ้นนะครับ ก็นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่สามนะก็ไม้ตายเขาแรงอะนะ ไม้ตายเขานี่แรงกว่าหลายๆตัวอยู่นะถ้าเกิดว่าได้ยิงจนสุดแต่ว่า มันไม่ได้ยิงจนสุดตลอดไงโอ้โหแล้วตีธรรมดาขนาดนี้ผมจะดับไหมเนี่ยเอ้ยตีธรรมดาไปตั้ง2ทีเนี่ย โกจิต้านี่รับ damage ธรรมดาหลังตีไปแล้วมันมีการ์ดไงก็รับชิวๆอยู่โอ้เทียบกันแล้วก็ชิวอยู่นะไม่ถึง100มา ฮังบีส
Guess it's my turn.
นี่ยังเท่ มาถึงตาฉันแล้วมี2ตัวขึ้นตัวเดียวเลยทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวซ้ำกันไม่ขึ้นซ้ำซ้อนซ้ำซากอะไรทำนองนั้น เห็น2ครั้งผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกอ้าว โกคูมีเกิดใหม่ให้เพื่อนอยู่ใช่ไหมโอเคแต่ว่าโกฮังบีสมันชนะสีมันไม่น่าจะเป็นไรนะเวจิต้านั่นมันแพ้สีก็จริงนะแต่ว่ามันมีลด damage ด้วยซ้ำนะดังนั้นแล้ว มันก็น่าจะคนละระดับกับฮังบีสนะครับเวลาโดนไม้ตายนี่ฮังบีสน่าจะชิลกว่านะแล้วไอคอนนั้นคืออะไรมันลดป้องกันเราเหรอ ผมเห็นสัญลักษณ์ ลดป้องกันอยู่นะ คืออะไรอ่ะจาเนบ้าโดนตีแล้วมันจะลดป้องกันเราเหรอ แต่ฮังบีสก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอยู่นะ น่าสนใจอยู่ คืออะไรคือจาเนมบ้าโดนตีแล้วพลังป้องกันลดแล้วพลังโจมตีมันเพิ่มเหรอ เฮ้ยเอ็งตีแรงขึ้นเวลาเอ็งโดนตีเหรอเฮ้ย บ้าบอ นั่นไงขึ้นมาอีกแล้วน่ะใช่ไหมมันตีแรงขึ้นปะ จากที่ดู นะ ระดับผมแล้วนี่เราไม่อ่านรายละเอียดด่านก่อนที่จะลงด่านนะครับเราต้องมารอก่อน แล้วค่อยรู้เลยนะครับ นี่คือความขี้เกียจอ่านด้วยส่วนหนึ่งนะโอ้ไม้ตายมาแล้วนะแต่ว่าเรายิงไม้ตายไปก่อนแล้วนะแถมฮังบีทก็มีการ์ดด้วยนะเอาเถอะ ฮะ เดี๋ยวใครโดนอ่ะฮังบีทหรือว่าอะไรอ่ะเอ้ยนี่โกคูโดนไม่ใช่หรอเอ้ยนี่มันต้องเป็นโกคูโดน
This fight's not over yet.
แน่ๆเลยเนี่ยฮังบีทโดนบ้าอะไร600,000
Vegeta and 17.
หรือเพราะว่ามันตีแรงขึ้นเนี่ยผมได้ เกิดใหม่อีกแล้วเนี่ย
And all the others gave everything they had so I can keep If I quit now, I'll betray that trust, and I refuse to let all of them down.
คือผมไม่รู้นะว่าเขาจะให้เราเล่นตัวใหม่หรือว่าตัว อะไรหรือเปล่า
I kinda like how human that is.
Goku! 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 Dad! Goku! It's up to you, Kakarot. Don't you fail.
คือถ้าด่านมันตีแรงตั้งแต่ต้นเกมอ่ะตัว stack หลายตัวก็เล่นไม่ได้ตัวที่ถึกหลายตัวก็ตียากไปหน่อย ซึ่งมันก็ตีแรงมากอยู่นะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ต้นเกมแบบโคตรต้นเกมอะไรทำนองนั้นก็เถอะ ว่าแต่ผมให้โกจิต้าไปแทงด้านหน้าไหวไหมเนี่ย คือหลังยิงไม้ตายแล้วเขากาด3 turn นะ เนี่ยเมื่อยิงไม้ตายแล้วจะการ์ด3 turn เนี่ย ด้านบนมันบอกอยู่ when perform super attack guard all 3 turn when it ตี turn อะไรเนี่ย คือหรือว่าจริงๆแล้วมันการ์ด3 turn เลยจำว่ามันโผล่มา ฮะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แย่หน่อยนะ ดังนั้นแล้วผมเอา UI มายืนข้างหน้าดีกว่านะโกคูนี่มันมีโอกาสหลบไม่พอนะ มีลด damage ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว เรื่องความถึกในการไปยืนด้านหน้าสุดเนี่ย ไว้ใจได้มากกว่าโกจิต้าอีกนะ นี่ไงหลบ2ทีเรียบร้อย เอาล่ะจาเนว่าได้เวลาโดนปุยีปุยำแล้ว คืนเตา ตีแรงขึ้นอีกเหรอ เอ้ยนี่มันบ้าอะไรเนี่ย คือมันตีแรงขึ้นราย turn เลยป่ะ แบบมันตีแรงขึ้นแบบเราตีไปแล้วมันก็ตีแรงขึ้นแค่ใน turn นั้นหรือว่ามันตีแรงขึ้นจนจบเกมนะ ถ้าเกิดว่ามันตีแรงขึ้นจนจบจนแบบจบ turn เลย เอ้ยจนจบเกมอ่ะ มันโคตรแย่นะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะคือมันยิงไม้ตาย600,000ใส่ฮังบีสแล้วใช่ไหม แต่ถ้ายิงใส่โกคูยู MUI ผมไม่ว่าอะไรเท่าไหร่หรอกมันตัวมันไม่ได้แบบ ถึกนะ มันเป็นตัวสายหลบอะถ้ามันหลบไม่ได้มันก็แทบจะทำเราตุยได้เลยนะ นะ <laughs> มันแย่แต่ถ้าเกิดว่ามันตีไม้ตายใส่ฮังบีจริงๆ ผมว่าก็นะ เป็นด่านที่โหดมากนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันยังปั๊มมากกว่านั้น ต่อไปอีกเนี่ย ก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะ ถ้ามันปั๊มต่อจากนั้นขึ้นไปอีกอ่ะ โอ้โห ตีไม้ตายเป็นล้านทั้งที่เป็นตัวกาดชนะสีมีลด damage นี่ มันก็เกินไปนะ เลือดมีแค่หลักแสนเองตีหลักล้านเลย เฮ้ย โอ้เกือบ11 ล้านอยู่นะ หลบได้ อ้าว หลบไม่ได้แล้ว เอาล่ะ ทีนี้ใช้ active ได้ยัง โอเค ก็กด Active กันก่อนนะครับ มากดความสามารถกันเลยทีเดียว
Is that all you've got?
แกทำได้แค่นี้เองเหรอ โม้ไปงั้นก่อนแหละนะ แต่โกฮังบีสตอนนี้นี่พลังป้องกันเป็นล้านเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวเพื่อนด้วยแหละ เอาไว้ตรงกลางดีอยู่แล้วมันได้ลิงก์ขึ้น เต่าด้วย
I ain't no hero of justice or anything else like that. But anyone who tries to hurt my friends is gonna pay!
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกต้องโดน ขอสักหมัดเถอะนะโอ้ย ไม่ถึงล้าน ไม่ถึง10 ล้าน โอ้ย โคตรน่าโมโห กด active ไปแล้วได้อะไรอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีอย่างมาก เอ้ย เพิ่มพลังโจมตีอย่างมากเลยนะ แล้วป้องกันมาจากไหน <laughs> พลังมาจากไหนอ่ะ700,000น่ะนะ700,000เขามาจากไหนนะ แต่ก็ดีนะ มาจากการหลบของเขาอะ <laughs> ตี เพิ่มพลังโจมตีอย่างมากแล้วตอนนี้ก็หลบได้ดีนะ ก็เอาจริง เอาโกฮังบีสมายืนตำแหน่ง2ก็ได้นะ มันจะได้ตีแรงขึ้นด้วย เพราะว่า มันจะโดนตีก่อน แต่ว่าเอาตำแหน่งแรกก็น่าจะปิดเกมได้แล้วแหละใช่ไหม จาเนมบ้ารีบยอมรีบตุยไปเถอะนะ เอ้ยอีกทีเดียว ตีมัน โอ้ ต้องอย่างนี้ โอ้ย จะรอมันตี2ทีก็ยังไงอยู่นะโหตี2ที แล้วเดี๋ยวโกคู กว่าโกคูเยอไอจะปล่อยไม้ตายใส่มัน แล้วก็โดน ตี2ทีนี่ นะเซ็ง แบบเหลือเลือดกระจี๊ดนึงอยู่นะ แบบโกฮังวีนี่คือมันตีไม่กี่ทีก็ล้มได้แล้ว ก็โอเค แต่เอาจริงถ้าจะเอาไปยืนตำแหน่งนั้นอยู่แล้วมันไม่ต้องกด Active ก็ได้แหละ แต่กด Active มันได้ป้องกันไง ก็ต้องใช้ Active ตั้งแต่ต้นเกมนะ รีบใช้รีบปิดเกมเลยเป็นด่านที่แรงเอาเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการลง Memory Battle Movie Edition นะ โคตรยากเลยนะ ถ้าพูดตามจริงอะ่ะ ก็นะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม ไม่ได้มีตัวโคตรเมตาทุกตัวขนาดนี้หรือว่า ยังไงก็ เล่นแบบกดไอเทมไปก่อนก็ได้นะ เล่นทีละ quest ก็ได้นะ เพราะว่า quest มันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำทีเดียวหมดนะ ก็เล่นสีที่ชนะทางด่านมันก็ได้อย่างด่านซูเปอร์จาเนมบ้าเนี่ยก็เน้นสีแดงเนาะ แล้วด่านซูเปอร์โกจิต้าก็เน้นสีม่วงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ แต่ แต่สีม่วงนี่ผมไม่ค่อยมีตัวเก่งๆนะ แบบตัวเก่งๆที่เป็นแบบติด top meta ตอนนี้เนี่ย meta สัก10ตัวแรกเนี่ย ผมไม่ค่อยมีเลยนะ อาจจะไม่มีเลยนะ แต่ใช้ทีมนี้ก็ผ่านได้เลยนะ ก็นะมีแค่วีจิต้ามั้งที่นับว่าเป็นตัว top สีม่วงที่เก่งนะวีจิต้าบลูบิยอนนะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม